มันไม่บอกเลยนะ ไม่มี เอาอะไรไปดีวะ เดี๋ยวเราเอา เอานี่ไปดีกว่า <laughs> เอาละ นี่ โอ้ได้สองไง โอเค <coughs> มาดูมาส่องมาส่อง โอเคไปได้อย่างสบายใจ เค้กมาแล้ว โอเคลุย คริสต์มาส อันนี้ต้องคุยให้ทุกคน <laughs> สวัสดีครับแม่ สวัสดีจ้าที่รัก yes Winter อ๋อ Star อ๋อ นี่ไง Star Drop Winter Star Somewhere เอ๊ ฮ่าฮ่า <laughs> อ่ะขอเสือก <laughs> นี่ อ่าฮะ เด็กแค่แดด อ้าวไปไม่ได้วะ <laughs> นี่อะไรกัน จูดี้ แซม <laughs> มารู อ่า <laughs> เฮฮากันไป นี่เลย <laughs> เอ้า เฮ้ย เกมเมอร์เหรอ อ๋อ <laughs> ขอบคุณมาก พ่อหนุ่มเกมเมอร์ เฮ้ย เราคอเดียวกัน <laughs> โอเค โอเค ได้ อ๋อ ได้เค้ก พิงเค้ก โอเคเลย thank you <laughs> เหลือใครที่ไม่ได้คุย เหลือวิสาท โคโรไล คลิน เอาอย่างหลายๆคน นี่ให้ไปแล้ว <laughs> ลูกพี่ขายอะไรเอ่ย ไม่ขายแต่ของประดับอ่ะ ขายของใช้มาดิโห ขายของประดับไม่ไหวนะ คุยหลังร้าน <laughs> วิสาด จอส อาบิเกลก็ยังไม่ได้คุย อ๋อ อยู่ไหนกันวะ นี่ยังไม่ได้คุย แล้วก็ มีไหม มีไหม ฮะ น่าจะอยู่ในนี้ไม่ใช่เหรอ ไม่อยู่เหรอ ไปไหนอ่ะ แหม ไอเด็กคนนี้หาตัวยากแท้ๆ <laughs> เอาเฮ้ย มันไม่มี เอ้า อยู่นี่ โอ้โห เป็นงูก็ฉกตายไปแล้วเนี่ย <laughs> วิสาท เพนดี้ นี่นี้ไม่คงไม่มีแล้วล่ะ ลองเดินให้ทั่วอีกที เผื่อเราขาดตกบกพร่องอะไรไป นี่ตัน โอเค นี่ก็ตัน คือเขาบล็อกไว้หมดอะ <laughs> กลัวผู้เล่นแบบไงอะ เขาบล็อกไว้หมดอะ เดินเผื่อเจอวิสาทเผื่อเจอท่านดาร์กลอร์ด แต่ดูทรงแล้วคงไม่เจอแล้วล่ะ นี่ไงเขาบล็อกให้หมด ไม่เอาไม่เอาเอาไว้ออกจากงาน ไปคุยกับ น่าจะมีแค่นี้ เอ้า คุยไม่ได้แล้วเหรอ โอ้โห <laughs> เอ๊ะ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วล่ะ นี่ไหมไม่ได้คนนี้ไม่ได้ละ โอเคน่าจะหมดแล้วล่ะเนาะ เราก็เตรียมเค้กมา เขาให้เค้กมาเราก็ให้เค้กไป <laughs> โอเค เป็นวันที่ดีอีกหนึ่งวันเนาะ สนุก